สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Dark Diver นะครับ ผม Top Shot แห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่เวอร์ชัน 0.4 นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ map นี้นะครับเป็น map แนว Helldivers 2 เกมชื่อดังในตำนานครับ ไม่ใช่ตำนานครับ ยังอยู่ครับอ่ะ มาดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ อัปเดตใหม่เวอร์ชัน 0.4 นะครับ ภารกิจใหม่อามันนะครับอามุด ต่อไปก็อาวุธใหม่นะครับ แล้วก็เกราะใหม่มาไปกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปการอัปเดตให้ดูนะครับมา เริ่มเลยนะครับ เกราะใหม่ที่ผมใส่อยู่ครับนี่เลย เกราะใหม่นะครับวิธีได้ ก็คือถ้าสายรีบ ราคาจะอยู่ที่ 999 Robux นะครับ เดี๋ยวผมกระโดดตรงนี้ได้ไหมอึบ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 โอ้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมเดินมาให้ดูก่อนนะครับ เดินเดินไปดูก่อนโอ้ยจะพูดสลับทำไมอ่ะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย สุดเท่นะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ ส่วนถ้าใครเอาไม่ขึ้นซื้อไปแล้ว ส่วนถ้าใครรีบนะครับ การอัปเกรดแต่ละเลเวลจะใช้ตัง Robux 99 Robux นะครับ เช่นบวก1ไป 2 ไป 3 ไป 4 แต่ละครั้งใช้ 99 Robux นะครับ แต่ถ้าใคร สายฟาร์มสายฟรีแล้วอาศัยพลังลูกขยันนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆ แล้วมีทีมงานดี หรือตัวเองโหดอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช้ตัง Robux ซื้อก็สามารถใช้ตังในเกมซื้อได้นะครับนี่ชุด Warlord นะครับ จะอยู่ที่ 500,000 เครดิตนะครับ ส่วนชุดนี้ Elite เนี่ย ที่ผมเคยซื้อไปนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 999 Robux นะครับ ตอนนี้ล่าสุดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมกด e เช็คไม่ได้นะ ตัวนี้จะใช้ตัง Robux ซื้อนะครับ ราคาอยู่ที่ 999 Robux มั้งนะครับมั้ง แล้ววิธีอัปเกรดเกราะนี้ครับ เราจะต้องมากดสุ่มที่เกราะนะครับ นี่ออโมนะครับ แต่ละครั้งเนี่ย ถ้าสุ่มได้มันก็จะอัพเลเวลให้นะครับ ถ้าสุ่มหมายถึงได้ซ้ำนะครับ มันก็จะอัพให้นี่ครับอ้อแล้วที่สำคัญที่อัปเดตเข้ามาใหม่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ผมได้กดไปแล้วนะ เดี๋ยวผมได้กดย้อนดูให้ฟังนะครับ เอ้ยไม่ใช่ย้อนดู จะย้อนเอามาให้ดูนะ จะตัดมาแปะตรงนี้ให้ดูนะครับ ก็คือ ออโมตรงนี้นะครับ จากที่เล่นมา ตอนอัปเดตแล้วก็เมื่อวานนะครับ เมื่อวานน่าจะเป็นวัน ไหนนะ เดี๋ยวขอดูโทรศัพท์แป๊บนะครับ วันพุธนะครับ เดี๋ยว เพื่อความชัวร์นะครับ ใช่วันพุธ ตรงอาวุธและก็ตู้ ชุดเกราะนะครับ เขาจะให้ฟรีทุก 2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าจะนี่ไงเห็นไหมนี่ใช่ 2 ชั่วโมงนะครับ จะกดฟรีได้ 1 ครั้งสำหรับใครที่คิดว่าตัวเอง อาวุธไม่เทพสักทีเลเวลไม่10สักทีก็ มาอาศัยลูกฟรีเอาก็ได้นะครับ เข้า map แล้วมากดเอานะครับ นี่จะฟรีทุก 2 ชั่วโมงครับ ใช่ละใช่ละมีตัวเลขบอกอยู่นะครับ แล้วต่อไปนะครับที่ปรับใหม่ล่าสุดทำให้ผู้เล่นฟาร์มง่ายขึ้นก็คือทุก map มันจะ cooldown 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะ ถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ไม่ว่าจะด่าน Dark Moon เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ด่าน Dark Moon เดี๋ยวรีวิวก่อน Dark Moon นะครับ แล้วก็ด่าน Cyberlock แล้วก็ด่านอมักนะครับ แล้วก็ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้าย อะไรได้ จะ cooldown ทุก 4 ชั่วโมงนะครับ mission ดังนั้น ใครที่เล่นจบแต่ละ map แต่ละด่านนะครับ ขอพูดว่าแต่ละด่านแต่ละดาวนะครับ ที่เราไปยึดมานั่นเอง ให้มากด เอารางวัลปุ๊บ มันก็จะ cooldown ให้ 4 ชั่วโมงนะครับ พอครบ 4 ชั่วโมงปั๊บ เราก็เข้ามาเล่นใหม่นะครับ แต่ต้องชนะด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมากดเอารางวัลด้วยครับ พอกดเอารางวัลปุ๊บ มันก็จะ cooldown ให้นะครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ อัปเดตเข้ามาใหม่และมีการปรับเปลี่ยนนะครับ นี่แหละครับ มา ต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวเกราะ สุดเท่ที่ผมได้ไปสุ่มมาเมื่อวานนะครับ ผมใช้ตังไป 500,000 เครดิตนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือผมเข้าไปสุ่มที่ตู้เพื่ออัปเกรดเกราะจนเลเวล 10 นะครับ นี่ครับ อวตารที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ เป็นอวตารหน้ากาก Berserk นะครับ แล้วก็ตัว bot ธรรมดา <laughs> ไม่ได้ใช้ตัวละครผู้หญิงนะครับ ถ้าน้องๆแฟนช่องที่มาดูนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะผมมีอวตารหลายตัวนะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้ากับ map นี้นะครับ เราจะต้องเอาโหดๆหน่อยนะครับ เฮ้ยเขาคุยอะไรกัน <laughs> ขออยู่ระหว่างขั้นกลางครับมาต่อครับ เกาะนะครับเฮ้ยบังว่ะเดี๋ยวนี่เกาะนะครับ ผมสุ่มได้ไม่ใช่ผมสุ่มผมตีอัปเกรดได้บวกได้เลเวลบวก10นะครับก็จะบวกเลือดให้ 100% บวกค่า stamina ให้ 100% แล้วก็ บวก ให้อาวุธหลักของเรา 37.5% นะครับอันนี้น่าจะเป็น damage เลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับมาทวนอีกทีสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป ที่ผมสรุปอันแรกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอาวุธผมยังไม่ได้สุ่มเลยดีว่า อาวุธที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นธนูชื่อ BW84 N Dragon นะครับสามารถหาได้ที่ตู้สุ่มอาวุธนะครับ ส่วนใครอยากตีบวกเลเวล10ก็ขยันฟาร์มเอานะครับ มาสุ่มเอานะครับถ้าเราได้ซ้ำมันก็จะตีบวกขึ้นไปให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าโตต่อไปนะครับเป็น อาวุธสุดเท่พอสมควรนะครับที่ผมได้เห็นเขาใช้นะครับ คือมันชื่อว่าดาบ SW2 Last Hope ครับดาบความหวังสุดท้ายนะครับเป็นอาวุธรองนะครับนี่ดาบมาแล้วนะครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้ครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ นี่แหละครับป้า ต่อไปเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นเพื่อความรวดเร็วนะครับไป map ไหนล่ะ map เดี๋ยว ผมจะไปเล่น ขี่มังกรให้ดูนะครับขี่มังกือนั่นเองเอ้ยพูดซะเสียเลยไปเล่นชุดเกราะไม่ใช่ไปเล่นชุดเกราะไปเล่นด่านให้ดูแล้วผมจะใช้ชุดเกราะ Warlord Dice นะครับบวกกับจะเรียกมังกรมาให้ดูนะครับนี่เห็นไหม ability Call the Dragon นะครับมา เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน เอาด่านไหนบันเทิงดีเอาง่ายๆแล้วกันครับ ส่วน gameplay เดี๋ยวผมจะ ไปเล่นให้ดูอีกทีนะครับวิธีโซโล่ ของแต่ละ map นะครับแต่ผมแนะนำเลยครับ ด่านที่เราโซโล่ได้ก็มีเลยครับ Dark Moon แล้วก็อาราไดนะครับ จะเป็นด่านที่ภารกิจเลยครับยิงอย่างเดียวครับหลักๆแต่ ด่านที่เราจะต้องพึ่งทีมเวิร์กและพึ่งพลังมิตรภาพนะครับอ้อพูดผิดครับพึ่งพลังมิตรภาพก็จะมีด่านอะไรนะด่านอมันต้องพึ่งเลยครับแล้วก็ด่านอีกด่านหนึ่งคือด่านอะไรนะไซเบอร์ล็อกครับนี่แหละครับเอาเพื่อนไม่ลงมา โอ้ปิงเขาอยู่นะต่อไปนะครับ ผมก็จะ รีวิวชุดเกราะสุดเท่ให้ดูนะครับอันนี้เป็นระดับง่ายเขาน่าจะ ยิงตายหรอกปล่อยเข้าไปนะครับ ลืมไปว่า ถ้าผมมีระเบิดเรียกหุ่นยนต์ จะใช้พร้อมกันกับเกราะได้ไหมครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เฮ้ยเพื่อนเอ้ยกำลังจะ เดี๋ยวผมชุบเขาก่อน อึ๊บ ออกซะล่ะสงสัยเขาเพิ่งมาเล่นนะครับ ครับเดี๋ยวผมชุบเขาก่อน นี่เห็นไหมเริ่มตีไม่เข้าครับด่านธรรมดา status เกราะผมเลเวล10ด้วยครับชุบมาแล้วนะครับเดี๋ยวผม อันไหนมันเรียกน่าจะอันนี้แหละ เรียกให้เขาขี่ก่อนนะครับ หุ่นยนต์นี่เราสามารถเรียกให้เพื่อนขี่ได้นะครับ เดี๋ยว ไปเพื่อนเห็นไหมนะหุ่นยนต์ด้านหลังอ่ะ ให้ขี่เลย ขี่สิยังไม่ขี่โคตรยิงเลยสงสัยเพิ่งมาเล่นนะครับ เพื่อนไม่ขี่เพื่อนงงอยู่โอ้ยเอาผมก็จะตายได้เดี๋ยว เพื่อนไม่ขี่ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเรียกมังกือมาเลยนะครับคอยดูนะครับมังกือ ที่อยู่บนดวงจันทร์ ลองดูนะครับว่าได้ไหม มาแล้วเอาเพื่อนไปไหนเพื่อนตายแล้วโอ้ยอุตส่าห์ มาแล้วครับโอ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วขี่ยังไงวะเนี่ย อ๋อเฮ้ยคนขี่จะตายก่อน โอ้ย โอ้โห แล้วเพื่อนอยู่ไหมเนี่ย บินยังไงวะเนี่ยทำไมมันบินได้แค่นี้ เฮ้ย กดเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวไปชุบเพื่อนอ่ะเอ๊ะทำไมมันบินไม่ได้เอ้าบั๊กเหรอครับ <laughs> ใช้ได้นะเดี๋ยวกดอันนี้คือผมเล่นครั้งแรกนะ โอ้โหเพื่อน อุตส่าห์เอาหุ่นมาให้ดู เดี๋ยวขี่ไปก่อนครับ แล้วก็กด E ลงได้ไหมกดเปลี่ยนอาวุธ เอ้ยมันลงไม่ได้อะเดี๋ยว อ๋อกด Z ลงโอ้ยขอโทษทีนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองผิดลองถูกมานะครับผมก็ขอสรุปวิธีใช้มังกรใช้ยังไงนะครับเริ่มแรกเลยครับ ถ้าเราเรียกมังกรมาใช่ไหมครับให้เรากด E นะครับแล้วเราก็จะไปนั่งจากนั้นเราก็กด Space Bar 1ทีนะครับเป็นการบินขึ้นคราวนี้เราอยากจะไปซ้ายไปขวาหรือขึ้นบน เราก็บังคับตามใจชอบเลยครับแต่ถ้าเราอยากจะลงมานะครับหรือ บินลงบินต่ำๆนะครับให้เรากด Space Bar 1ทีมันก็จะลงมาบนพื้นเลยนะครับนี่ครับแล้วพอเราจะออกจากมังกรครับหรือ ไม่นั่งอ่ะเราก็กด Z แค่นั้นแหละครับแล้วต่อไป skill นะครับพ่นไฟใช้ไงเพียงแค่เรากด X มันก็จะพ่นให้แล้วนะครับแล้วทีเด็ดอีกตรงหนึ่งก็คือ เวลาเราขี่มังกรนะครับเราสามารถปาระเบิดสังหารได้นะครับโอ้โหพูดเป็นทางการจริงครับ ส่วนระเบิดเรียกหุ่นยนต์นะครับถ้าเราจะเรียกใช้งานนะครับเราจะต้องลงจากมังกรก่อนครับแล้วก็จะต้องกดเรียกครับมันถึงจะสามารถใช้งานหรือเอาให้เพื่อนขี่ได้นะครับนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ